ใครๆก็อยากจะเป็นองค์กรคุณธรรม เพราะว่าองค์กรคุณธรรมเนี่ยมันตอบโจทย์องค์กรสมัยใหม่ องค์กรที่มีคุณภาพ และองค์กรที่ยั่งยืน การที่ใครก็ได้อยากมาเป็นองค์กรคุณธรรมเนี่ยมันทำให้คุณภาพของคนในองค์กรนั้นเนี่ยมันดีขึ้น พอคุณภาพของคนในองค์กรมันดีขึ้น มันก็มีความสุขมากขึ้น พอมีความสุขมากขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานมันก็ดีขึ้น ผลผลิตมันก็ออกมาดี รายได้ก็เพิ่มขึ้น ตัวชี้วัดก็สำเร็จ ลูกค้าก็พอใจ คู่ค้าก็พึงพอใจ การเคลมสินค้าก็น้อยลง หันมากลับมาใช้บริการใหม่ นี่แหละความพึงพอใจจะเกิดขึ้น แล้วองค์กรลักษณะแบบนี้จะมีความสุขที่ยั่งยืน บรรยากาศของคนในองค์กรเนี่ยน่าอยู่ เป็นบรรยากาศแห่งความสุข เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นปลอดภัย แล้วก็เป็นบรรยากาศที่มีความรักความเอื้ออาทรความเห็นอกเห็นใจกันมาก อันเนี้ย เขาเรียกว่าดูที่บรรยากาศ แต่ความเป็นองค์กรคุณธรรมเนี่ยไม่ได้ดูที่บรรยากาศอย่างเดียว ต้องดูที่ว่ากิจกรรมของเขามีชีวิตชีวาหรือไม่ มี activity อะไรเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีการทำไปเรียนรู้กันไปสรุปกันไป มีการเอาคนมาชื่นชมมายกย่อง มีการไป ให้โล่รางวัล หรือมีการเชิดชูเกียรติ คนที่ทำเรื่องความดี หน่วยฝ่ายที่ทำเรื่องความดี อันเนี้ยเราเรียกว่ากิจกรรมที่มีชีวิต แต่ยังไม่พอ องค์กรคุณธรรมเนี่ยต้องมีการวางรากฐานหรือวางระบบเพื่อความยั่งยืนด้วย เช่น มีเจตนารมณ์ชัดเจนที่จะเป็นองค์กรคุณธรรม ประกาศเป็นนโยบาย เป็นวิสัยทัศน์ขององค์กร มีการแต่งตั้งคณะทำงานรับผิดชอบที่ชัดเจน และก็มีแผนงานมีโครงการอะไรต่างๆ ที่ขึ้นมารองรับ อันเนี้ยจะเป็นความยั่งยืนขององค์กรที่จะเป็นองค์กรคุณธรรม เพราะนั้นความเป็นองค์กรคุณธรรม ดูได้ที่บรรยากาศก็ได้ ดูได้ที่ activity ที่มีชีวิตชีวาก็ได้ และดูที่ความยั่งยืนของระบบก็ได้ ถ้ามี3ส่วนนี้นั่นล่ะใช่เลย สมบูรณ์แบบ ขั้นแรกลองไปทบทวนตัวเองก่อน ว่าองค์กรตัวเองมีดีอะไร มีนโยบายมีกิจกรรมมีต้นทุนอะไรที่ดีงาม เช่น เอาเครื่องมือ ไปวัด ที่ศูนย์คุณธรรมมีเอาไปวัดตัวเองก็ได้ ว่ามีเรื่องอะไรที่ตัวเองยังอ่อนอยู่ ทบทวนสิ่งที่เป็นจุดแข็งจุดอ่อนของตนเอง ตรงไหนที่ควรพัฒนาตรงไหนที่ควรจะต่อยอด หลังจาก ผ่านตรงนี้ไปแล้ว ให้ไปกำหนดเป้าหมายคุณธรรมขององค์กร พฤติกรรมของคนในองค์กรที่เราอยากเห็นและอยากเปลี่ยนคืออะไร อะไรคือความดีที่อยากทำหรือมีปัญหาอะไรที่อยากแก้ อันเนี้ยไปกำหนดให้พฤติกรรมที่ชัดเจน ด้านไหนพอเพียงวินัยสุจริตจิตอาสา หรือกตัญญูไปทำให้ชัด และพอผ่าน ช่วงที่ 2 ได้หรือขั้นตอนที่ 2 นี้ได้ ไปทำขั้นตอนที่ 3 คือไปออกแบบ ออกแบบคือมาวางโครงสร้าง มาจัดตั้งกลไก มาตั้งทีมงาน มาทำแผนพัฒนา มาทำกติกาข้อตกลง หรือธรรมนูญขององค์กร ปฏิญญาคุณธรรมขององค์กร อะไรเราจะดูอะไรเราจะด้น และ ขั้นที่ 4 ก็คือการทำแผนงานและกิจกรรม ต้องลงมือทำไปด้วยจากแผนงานและกิจกรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นธนาคารความดีสมุดบันทึกความดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะลดขยะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพึ่งพา ซึ่งกันและกันตั้งกองทุนพึ่งพา ไม่ว่าจะเป็นรักษาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งผ้าไทยผ้าถิ่น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความโปร่งใส มีกิจกรรมที่มีชีวิตชีวา ขั้นที่ 5 ต้องนำสิ่งที่ทำมาสรุปบทเรียน บันทึกร่องรอย เก็บเป็นรูปเป็นภาพและเป็นรายงานต่างๆ จากสิ่งที่ทำเพื่อที่จะเอาไปแชร์ไปโชว์ แล้วก็เอาไปต่อยอดได้ หมายถึงคนอื่นเขาก็มาดูร่องรอยความสำเร็จได้ และเราก็มีสิ่งดีๆ เอาไปขยายผลต่อได้ แต่ขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืม ยกย่องชื่นชม การทำความดีทุกรูปแบบที่อยู่ในองค์กรเพื่อขยายผลความดีนั้น เพราะฉะนั้นการทำองค์กรคุณธรรมทำง่ายๆ แค่ 6 ขั้นตอน ดังที่กล่าวมาประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน เชื่อสิ